ค่ะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวนี้นิดนึงฮะหนุ่มใหญ่คนหนึ่ง
อืม
ฉุนญาติเรื่องของการแบ่งแย่งที่ดินกันนอนไม่หลับคิดไม่ตกก็เลยชักปืนลูกซองนะครับไปยิงฝั่งนู้นเขาดับคาบ้านเลยทีเดียวแหละครับ นี่ครับตำรวจสภ.2ครับเข้าไปตรวจสอบศพของนายปิยะปิ่นทองอายุ 43 นะครับนอนตายอยู่บนบ้านหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยไม้นะครับในจังหวัดแพร่มีแผลถูกยิงเข้าที่ลำตัวนะครับบนบ้านไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับแต่มีรอยเลือดหยดเป็นทางไปที่บ้านหลังหนึ่งที่ห่างไปจากตรงนั้นประมาณเกือบ1 กิโลได้
ค่ะ
ตำรวจก็เลยเดินตามรอยเลือดที่ว่านี้ฮะ
อืม
ไปเจอในคานสถานเจ้าของบ้านที่ว่านี้นะครับก็เรียกออกมาบอกว่าออกมาสอบปากคำกันหน่อยละก่อนจะสารภาพครับบอกว่าเป็นคนยิงนายปิยะตาย
อืม
ส่วนรอยเลือดที่พบเนี่ยเป็นของเขาเองเพราะว่าตอนนั้นปืนมาสะบัดถูกหัวเขาแตก
อืม
หลังจากนั้นตำรวจก็เลยพาตัวไปค้นหาปืนนะฮะเขาเอาไปทิ้งไว้ในพงหญ้าห่างจากบ้านไปประมาณ300 เมตรได้ ในคารคนนี้สารภาพบอกว่า 3-4 วันก่อนเนี่ยญาติพี่น้องทำเรื่องของการแบ่งที่ดินมรดกของพ่อก็มีการ ทำรังวัดมีการปักหมุดเขตเรียบร้อยแล้วแต่จู่ๆนายปิยะผู้ตายซึ่งมีเมียเนี่ยเป็นฝ่ายญาติของเขาก็มาดึงหมุดปักเขตออกไปแล้วก็มาด่าว่าเสียหายทั้งที่ไม่ได้เป็นญาติกันด้วยซ้ำอ่ะ
อืม ค่ะ
พอกลับมาบ้านนอนไม่หลับคิดไม่ตกครับจะทำยังไงดี
อืม
เก็บมันเลยดีกว่า
อุ้ย
ตัดสินใจฮะบอกว่าถ้าฆ่านายปิยะได้ก็จะหมดเสี้ยนหนามไงก็เลยคว้าปืนลูกซองสั้นปั่นจักรยานไปจอดไว้ที่ข้างบ้านแล้วค่อยๆย่องไปที่ใต้ถุน
โอ้
เห็นนายปิยะนอนดูโทรทัศน์อยู่ก็เลยซุ่มยิงแล้วก็หนีกลับบ้านเลยครับ โอ้โห คุณผู้ชมคือต้องบอกว่าเผลอๆนายปิยะนี่ยังตายไม่รู้ตัวด้วยซ้ำฮะ
ค่ะ
นอนดูโทรทัศน์อยู่
แล้วก็โดนซุ่มยิง
คือบางทีเนี่ยไอ้ใต้ถุนบ้านเนี่ยมันจะมีร่องใช่ไหม
ค่ะ
จังหวะนั้นยิงสวนขึ้นมาโอ้โห
โอ้
คุณผู้ชมไปฟังเสียงผู้ก่อเหตุนิดนึงครับ
ค่ะ
เรื่องแนวเขตที่ดินไม่ลงตัว เนาะ
แล้วก็หลงละไอ้นี่มันด่าผมมาลุ้นไอ้นั่น
มันด่าว่าอะไร
มันว่า สมบัติของพ่อมึงมีนักหนีไอ้นะ
มันเรียกมันด่าว่าไหน
ก็ด่าวันเดียวผมไม่แบ่งเขตกันนะ
คิดตัวไหนถึงว่า เขาไม่อยากมันเนี่ยเราเมาเหล้ากัน
บ่เมา
ผมเมาเราคิดตัวไหนถึงไป
ผมก็คิดว่า ว่านี่มันเลยมาซ่อหาเรื่องกูเรื่องของมึงกูก็บ่ได้สนใจนะ แล้วมึงยังมาสนใจเรื่องกูเนี่ยอย่างเนี่ย
สุดท้ายไม่รอดครับเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะฮะนี่คือโดนไป1คดีก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าหลังจากนี้ไปมีอะไรที่มันเพิ่มเติมก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มอีกด้วยนะฮะ
อืม
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงดูสิ
ก็ ใช่ไงคือจะไปต้องการจะกำจัดเสี้ยนหนามตอนนี้หมดเสี้ยนหนามแล้วแหละเพราะเขาตายไปแล้วแล้วคุณก็หมดอนาคตด้วยเพราะคุณต้องไปนอนในคุกก็ไม่ได้อยู่ในที่ดินตรงนั้น
ใช่ถูกต้องฮะเวลาจะทำอะไรคิดก่อนที่จะทำนะครับไม่ใช่ว่าคือตอนหลังเนี่ยไม่ทันได้คิดแล้วมาทำมันจบลงไปแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนสัก